สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อคิดดีๆ ข้อสังเกต เก้า อย่างในความเป็นครู เราจะเอาไป เก้า ข้อนี้ไปดูลูกของเรา หรือไปดูครูที่กำลังสอนลูกเราอยู่ หรือจะดูตัวเราเองด้วย ว่ามีความเป็นครูมากน้อยแค่ไหนครับ นี่คือ เก้า อย่างของความเป็นครู หรือ เก้า อย่างในตัวคนที่มีโอกาสจะเป็นครูได้นั่นเองครับ นั่นก็คือครับข้อที่หนึ่งครับ จะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เวลาลูกหลานเราอยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกปลอดภัยนั่นแหละครับ เขาก็มีความเป็นครูอยู่ในตัวแล้ว ข้อที่สองครับ เป็นกำลังใจนะครับ ครูมีหน้าที่ให้กำลังใจครับ มีหน้าที่ให้กำลังใจส่งเสริมนะครับ แล้วก็ช่วยให้เด็กรู้สึกดีไปตลอดนะครับ ข้อที่สามครับ มีความเคารพนะครับ ครูต้องสอนเรื่องความเคารพเด็ก แล้วก็เราก็ต้องรู้จักเคารพคนอื่นด้วยนะครับ นี่คือความเป็นครูสามข้อแล้วนะครับข้อที่สี่ครับ มีความอดทน อึดและอดทน <laughs> ครูธรรมดาครับ คนที่มีความเป็นครูต้องอดทน เพราะเขายังไม่รู้ เขายังไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่เขาต้องการ เพราะนั้นเราต้องสอนเขาแล้วอดทนสอนทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆ ข้อที่ห้าครับ ฟังนั่นเองครับ ต้องรู้จักฟัง ครูที่ดีต้องรู้จักฟังนะครับ ฟังเด็กๆ ฟังสิ่งที่เขาเล่า ฟังสิ่งที่เขาพูดนะครับข้อที่หกครับ มีรอยยิ้มครับ ต้องมีรอยยิ้มตลอด แล้วก็มันก็คือที่มาของความสุขนั่นเองแหละครับนะครับ ถ้าคนที่เราต้องสอนด้วย เขายิ้มให้เราเสมอ แสดงว่าเมื่อนั้นเด็กๆมีความสุขแล้วก็พร้อมจะที่จะเรียนรู้ครับ ข้อที่เจ็ดครับ มีความเชื่ออ่าถ้าเราเป็นครูเราก็ต้องเชื่อในตัวของคนที่เราจะสอนนะครับว่าเขาต้องทำได้ เขาต้องทำได้ เขาต้องทำได้นะครับ เขาต้องทำแบบนี้ได้ เชื่อในตัวคุณนั่นเอง ข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดครับ สอนสิ่งใหม่ให้เราเสมอ ครูจะหาสิ่งใหม่ๆมาให้เราเราเสมอนะครับ ครูจะพยายามพูดในเรื่องของอนาคต เพราะเด็กเราสอนวันนี้เอาไปใช้จริงๆในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าโลกอนาคตนะครับ เราสอนเขาเพื่ออนาคต และนี่คือ แปด อย่าง เก้า อย่างของความเป็นครูในตัวคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความเป็นครู เราจะสอนลูก เราจะให้คนอื่นมาสอนลูกเรา หรือเราลูกเรามีความเป็นครูไหม หรือเรามีความเป็นครูไหม หรือครูมีความเป็นครูไหมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือข้อคิดแล้วก็ลองเอาไปสังเกตกันดูครับ นี่คือความเป็นครูในตัวคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ